ผมกำลังจะบอกว่า ผู้ประกอบการประเทศไทยเนี่ยกำลังถูกฆ่าโดยอีคอมเมิร์ซจากต่างประเทศ
อืม
ขยายความกันให้ชัดอีคอมเมิร์ซจากต่างประเทศ ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มออนไลน์ซื้อซื้อขายขายสินค้าและบริการ
จากต่างประเทศอ่ะ
แพลตฟอร์มซื้อซื้อขายขายสินค้าและบริการทางออนไลน์ที่มาจากต่างประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบาจะเป็น Lazada หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
โหเจ้าใหญ่เลยนะนี่คือเจ้ายักษ์ใหญ่
มันจะเป็นอะไรก็แต่ ที่เข้ามา มีอิทธิพล เหนือความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคประเทศไทยอยู่ณขณะนี้
ค่ะ
กำลังจะฆ่าผู้ผลิตสินค้าผู้ประกอบการสินค้าในประเทศไทย กำลังฆ่าไปวันละศพสองศพ
ให้ตายลงตายลงตายลงทีละวัน
วันละศพสองศพไปเรื่อยๆนะครับโดยอาศัยช่องโหว่
ใช่ค่ะ ช่องโหว่ช่องว่างทางกฎหมายนี่แหละที่มันเกิดความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นด้วย
แพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าและบริการจากต่างประเทศอาศัยช่องโหว่ ของกฎหมายและอาศัย นโยบายอะไรบางประการของรัฐในการเข้ามาฆ่าผู้ประกอบการไทยกล้าพูดอย่างนี้เลย
จริงความไม่เท่าเทียมเอาง่ายๆเขาไม่เสียภาษีแต่คนไทยเสียภาษีตั้งแต่บาทแรก
อืมอืมอืม ปัญหานี้ ถูกหยิบยกไป ถกกันในที่ประชุมคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวาน
ใช่แล้ว
รายละเอียดที่ถกกันเห็นปัญหาอย่างไรและจะเสนอแนวทางแก้ไขอย่างไรเราจะไปกันที่
แก้ไขอย่างไรอันนี้สำคัญ ไปกันที่คุณสิทธิพลค่ะวิบูลย์ธนากุลนะคะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยนะคะไปกันที่คุณสิทธิพลเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสิทธิพลฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังด้วยครับ
ครับเมื่อวานในที่ประชุมกรรมาธิการเศรษฐกิจเนี่ยนะครับได้สังเคราะห์
ค่ะ
ประเด็นปัญหาว่ากันด้วยเรื่องแพลตฟอร์มซื้อๆขายๆจากต่างประเทศที่เข้ามาฆ่าผู้ประกอบการประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะมีคำตอบมีทางออกไหมคะเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์ที่ชวนให้มาเล่าอัปเดตความคืบหน้าของเรื่องนี้ให้กับผู้ชมผู้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
ต้องเรียนว่ากรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยในฐานะเป็น เป็นบทบาทที่ได้รับผิดชอบให้ติดตามผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน
ครับ
เราก็ได้รับข้อร้องเรียนจากภาคเอกชนจำนวนมากเลยครับโดยเฉพาะภาคเอกชนไทยว่าปัจจุบันสินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
ครับ
กำลังกระทบกับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
ครับ
โดยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์เหล่านี้อาศัยช่องว่างทางกฎหมายและภาษีที่ทำให้สินค้าไทยผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบ
ครับ อืม ครับ
ถ้าให้ไล่ ง่ายๆก็คือวันนี้เราทุกคน สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ง่ายมากๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ประชาชนก็
คลิกเดียวก็ได้แล้ว
ก็ได้ประโยชน์
ครับ
ซึ่งสิ่งซึ่งวันนี้ช่องว่างทางกฎหมายก็คือว่าสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
จากต่างประเทศที่ส่งมาขายในประเทศไทยไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ ครับ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ลองคิดดูนะครับวันนี้เราเข้าไปในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยสินค้าเนี่ยถูกมาก
ครับ ครับ ครับ
หลักร้อยสองร้อยนะครับภาค
ค่ะ
ครับ
เอกชนไปรวบรวมมาให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าใน Shopee อย่างเงี้ยราคาอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ Lazada สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ TikTok ร้อยถึงสองร้อย
ครับ
เรียกว่าสินค้าส่วนใหญ่ อาศัยช่องโหว่เรื่องนี้ไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มในขณะที่สินค้าไทยของคนไทยที่ขายในร้านค้าไทยต้องจ่ายภาษีตั้งแต่บาทแรก
ครับ ครับ โอ้โห
โอ้
ครับ ครับ
แตกต่างจริงๆอันนี้
นี่คือความ
อืม
นี่อันนี้เห็นภาพชัดนะครับแล้ววันหนึ่งคนไทยซื้อสินค้าออนไลน์จำนวนกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านเราลองคิดดูว่าเงินทั้งหมดนี้
อันนี้ ครับ
เออมันมันมันไหลไปสู่ผู้ประกอบการจากต่างประเทศนะครับที่สินค้าไทยเสียเปรียบทุกประตู
ครับ ครับ ตรง
อืม
วันนี้
นี้ ตรงนี้เป็นปัญหาที่หนึ่ง เป็นปัญหาแรก อาศัยช่องว่าง
อืมช่องโหว่
ในเรื่องของภาษี หมายความว่าสินค้านำเข้าถ้าราคาไม่เกิน
พันห้า
ชิ้น ชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่ต้องเสียภาษีแวต
ใช่ครับถูกต้องครับ
ส่วน
แต่สินค้า
ต้อง
ใหญ่มาหลัก
ไทย
บอกด้วย
ร้อย
แต่สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยขายต้องเสียแวตมาตั้งแต่บาทแรก
ความเอ่อยุติธรรมเนาะบอกแบบ
สรุปกันอย่างนั้น
ใช่ครับ
โอ้
อืม
ใช่ครับคุณดนัย
ปัญหาที่สองครับ
ต้องบอกด้วยความยุติธรรมคือเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายนี้อาจจะเหมาะสมก็เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อสินค้าออนไลน์ง่ายใช่ไหมครับอาจจะเหมาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
สำหรับส่งสินค้าจากต่างประเทศมานานๆทีให้เพื่อนให้เป็นของขวัญอันนี้ก็เหมาะสมแต่ปัจจุบันนี่โอ้โหการค้าออนไลน์มันง่ายมันสะดวกส่งทันทีส่งภายในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เพราะนั้น
ครับ ครับ ครับ
เราก็ซื้อออนไลน์กันเยอะเดี๋ยวนี้ยากเดี๋ยวนี้
ครับ
เอ่อ หนักกว่าเดิมอีกเมื่อก่อนสินค้าส่งช้ามาจากต่างประเทศมาทางรถมาทางเรือเดี๋ยวนี้มาเครื่องบินมาไว
ครับ
ที่ร้ายสุดตอนนี้คือวันนี้ เอ่ออาศัยช่องว่างว่าเรามีข้อตกลงระหว่างประเทศให้เขามาตั้ง Free Trade Zone Distribution หมายความว่าเป็นเหมือนโกดังสินค้านะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองไทยเลยคุณยังไม่ต้องจ่ายภาษีเอามาตั้งไว้
ครับ ครับ
แล้วถ้า มีคนซื้อสินค้า คุณก็ค่อยส่งจากโกดังไปถึงบ้าน
ครับ
คนไทย
โอ้โห
โกดังเหล่านี้อยู่แถวปริมณฑลชลบุรีนี่เองครับ
อำนวยความสะดวกมาก <chuckles> อืม
อยู่แถวปริมณฑลหมายความว่าเราอนุญาตให้จีนอ่ะพูดกันตรงๆนะ
นั่นหมายความว่า
เออ
เราอนุญาตให้จีนเนี่ยเข้ามาตั้งโกดังในเขตประเทศไทยเลยขณะที่เอาสินค้ามากองเก็บรอขายในโกดังประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษี
มาตั้งคลัง มาพัก
ถูกต้องครับ
โอ้โหภายในหกชั่วโมงภายในแปดชั่วโมงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าสั่งซื้อของจากเขาเขาสามารถ Delivery ส่งคุณถึงบ้านได้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้พ่อค้าไทยก็ตายหมดสิฮะ
ก็เนี่ยครับนี่คือภาคเอกชนคือเราพอเห็นฟังอย่างนี้เนี่ยคือพ่อค้าเอกชนตายแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันในระยะสั้นมันยังไม่เห็นภาพแต่ในระยะยาวเนี่ยผู้ประกอบการเหล่านี้ก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆก็จะกระทบการจ้างงานการลงทุนในประเทศอีกเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ยังไม่นับเรื่องมาตรฐานสินค้าต่างๆที่ภาคเอกชนไทยก็ร้องเรียนมาว่าสินค้าเหล่านี้หลายตัวที่จำเป็นต้องขออย.ขอมอก.อาศัยช่องว่างไม่ต้องขอขณะที่สินค้าไทยเนี่ย
อืม
โดนต้องขอใบรับรองขออย.ขอมก.ทุกเม็ดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเสียเปรียบ
อืม
ไอ้ตรงนี้ผมทวนนิดหนึ่งนะครับสินค้าบางประเภทคุณจะขายคุณต้องขออย.คุณจะขายคุณต้องไปขอมอก
ใช่ครับ
มาตรฐานอุตสาหกรรมอืม
ปรากฏว่าถ้าเป็น
สินค้าจาก
โรงงานไทยเป็นพ่อค้าไทยเนี่ยคุณต้องไปขออย.ขอมอกก่อนแต่ว่าสินค้านำเข้าเขาไม่ตรวจแล้ว
เขามาวางขายได้เลยเหรอคะ
สินค้านำเข้าเขาไม่ตรวจแล้ว
ต้องเรียนตามตรงต้องให้ความยุติธรรมกับพี่น้องข้าราชการนะครับทางพี่น้องข้าราชการก็แจ้งว่าก็ตรวจแต่ต้องยืนยันว่ามันคงเยอะมากเกินกว่ากำลังที่จะตรวจได้ในทุกหีบทุกห่อนะครับอันนี้
ฮ่าฮ่า อืม
อืม
ฮะ
เป็นก็เป็นสิ่งที่เป็นช่องโหว่
เป็นช่องโหว่
ช่องว่าง ช่องโหว่อีกเหมือนกัน
เป็นช่องโหว่
อืม
โอเค ก็แสดงว่าสินค้าที่ไม่ได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานจากจีนคงทะลักเข้ามาจนท่วมตลาดประเทศไทยไม่มีการตรวจเลยกระมังมั้งสงสัย
เกินกว่าจะตรวจได้
เยอะมากครับเมื่อวานที่พี่น้องภาคเอกชนเอามาให้ดูนะครับมีตั้งแต่หลอดไฟไม่มีมอก อาหารเสริมไม่มีอย.วิตามินไม่มีอย.ต่างๆเหล่านี้เยอะมากเลยครับ
อุ้ย แต่มันก็อันตรายกับผู้บริโภคนะ
ถูกต้องครับเรียกว่าอันตรายกับผู้บริโภคด้วยซึ่งผู้บริโภคอย่างอย่างพวกเราซื้อของเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันมีอกมีอย.หรือเปล่าเราก็อาจจะเห็นว่าเออสินค้าราคาถูกสินค้าเหมือนกันเราก็เลือกของถูกใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นช่องว่างที่ทำให้เออนอกจากเออ กระทบผู้ประกอบการก็กระทบผู้บริโภคด้วยครับ
โอเคนี่ไล่ได้สามปัญหาแล้วนะมีปัญหาที่สี่ไหมเนี่ย
สาม อืม เออ
มีครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่จะกระทบในระยะยาวก็คือพวกบริการต่างๆเราใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลมีเดียซึ่งผู้ให้บริการเหล่านี้อยู่ในต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้รายได้จากคนไทยไปเยอะมากๆภาคเอกชนคาดว่าปีนึงเนี่ยที่เขาจ่ายเป็นค่าโฆษณาต่างๆผ่านสื่อเหล่านี้บางทีมากกว่า
ครับ ครับ ฮะ
สองแสนล้านนะครับ
ครับ
วันนี้สิ่งที่ภาคเอกชนร้องเรียนมาก็คือว่าปัจจุบันรัฐบาลเก็บภาษีจากจากบริการจากต่างประเทศเหล่านี้นะครับถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า วี อี เอส วี เอ ที for Electronic Service นะครับ
ครับ
ซึ่งน่าจะเก็บได้ไม่ครบวันนี้รัฐบาลเก็บได้ประมาณ หก หกถึงเจ็ดพันล้านนะครับ
ครับ
ภาคเอกชนบอกว่าน่าจะหายไปอย่างน้อยประมาณครึ่งหนึ่งเพราะเขาเชื่อว่าบริการเหล่านี้น่าจะเอาเงินจากคนไทยไปประมาณ สองแสนล้านบาทต่อปีนะครับ
สองแสนล้านต่อปี
โอ้โห
ใช่ครับ
ภาระภาษีที่เขาจะต้องจ่ายมันควรจะเป็นหลักหมื่นล้านอืมอืม
ถูกต้องคุณดนัยโอ้คิดเลขเร็วมากใช่ครับ
อืมหลักหมื่น
อืมอืมอืมควรจะเป็นหลักหมื่น
ค่ะ
ก็
ล้านไม่ใช่แค่หกเจ็ดพันล้านอืมอืม
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งคำถามไปนะครับในฐานะกรรมาธิการว่าวันนี้ในฐานะรัฐบาลเนี่ยเออ มีอำนาจหรือสามารถไปติดตามตรวจสอบได้ครบหรือยังบริษัทที่มายื่นจดทะเบียนยื่นครบไหมหรือรายได้ที่เขายื่นเนี่ยเขายื่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าเราในฐานะประชาชนคนไทยเนาะเราก็รู้สึกเวลาเราจ่ายภาษีเราก็โดนทุกเม็ดนะครับ
อืม
ครับ
เออและบริษัทเหล่านี้เออเขาจ่ายทุกเม็ดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเออภาครัฐให้ไปดูว่าระบบเนี่ยมันมันติดตามได้ครบถ้วนหรือเปล่าครับ
ค่ะ มี ค่ะ เรามีเสนอทางออกทางแก้ยังไงคะ แบบช็อตแบบเร่งด่วนที่จะสามารถเอามาบังคับใช้ได้ค่ะ
เท่าที่คุยกับภาคเอกชนนะครับและจริงก็อยากจะสื่อสารไปถึงรัฐบาลนะครับเออก็อยากให้กรมศุลกากรซึ่งก็เข้าใจว่าอยู่ภายใต้อำนาจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคือท่านนายกก็ดูแลกรมนี้เองก็คือไอ้เรื่องมาตรการ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยครับทางภาคเอกชนเนี่ยอยากขอให้ภาครัฐทบทวน หาวิธีแก้ไขนะครับว่าจะทำยังไงท
คีรับ
่จะ ไม่เป็นการเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยกับสินค้าไทยอะครับ
ครับ ครับ เรื่อง Free Trade เอ่อ Free Trade Zone Free Trade Warehouse ตรงนี้เราจะขอให้เขาทบทวนด้วยไหมครับ
เรื่อง Free Trade Warehouse เนี่ยณวันนี้เนื่องจากเมื่อวานทางกรมศุลกากรที่มาชี้แจงอาจจะมีข้อมูลค่อนข้างน้อยเราจึงขอข้อมูลเข้าไปว่าอยากจะไปดูว่าไอ้สินค้าที่เข้าออกจาก Free Trade Zone เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันต้องมีรายละเอียดถูกไหมครับออกจากคลังสินค้านี้วันละกี่ชิ้นถ้าเราเอามาประเมินได้เราก็ได้รู้ผลกระทบ
ครับ
วันหนึ่งร้อยชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้นหรือแสนชิ้นที่ออกไปในไอ้
ครับ
ไอ้ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยครับแล้วเราก็จะได้มาศึกษาทบทวนว่าควรจะทำอย่างไร
ครับ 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 หมายความว่าเจ้าที่ตัวแทนของกรมศุลเขาขอกลับไปทำการบ้านใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับทั้งกรมศุลกากรกรมสรรพากรขอกลับไปทำการบ้านซึ่งเราก็ขอฝากเอ่อทั้งสองกรมในกรรมาธิการนะครับว่าขอให้
ครับ
เร่งแก้ไขต้องเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ
สามปีที่แล้วเนี่ยก่อนผมมาเป็นสสนะครับผมเคยไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญในสภานี้ครับที่ศึกษาเรื่องนี้
ครับ
พี่น้องข้าราชการก็ก็ให้คำตอบคล้ายๆอย่างนี้ครับว่ากำลังศึกษาอยู่แต่นี่ผ่านมาหลายปี
ครับ
ยังเหมือนเดิม
อืมยังศึกษายังไม่มีความชัดเจนใช่ไหม
ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
อืม
ยังเหมือนเดิม
ภาคเอกชนที่วันนั้นเขามาร้องเรียนในกรรมาธิการวิสามัญชุดนั้นนะครับและเมื่อวานผมเชิญมาใหม่ก็เป็นคนเดิม
ก็เป็นคนเดิม คนร้องก็เดิม คนรับเรื่องก็เดิม
ก็เดิม
คนขอเวลาศึกษาก่อนก็เดิมๆ
แต่ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าปัญหามันหนักขึ้นไหมครับ
อืม อืมอืม
ก็ต้องเห็นใจพี่น้องผู้ประกอบการภาคเอกชนคนไทยจริงๆนะครับ
โอเค
ค่ะ
สรุปก็คือ ปมภาษี หนึ่งพันห้าร้อย บาท สรรพากรขอรับไปพิจารณา ปมประเด็นว่ากันด้วยเรื่อง Free Trade Warehouse นั้นตรงนั้นศุลกากรก็ขอรับไปทำการบ้านประมาณนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ต้องบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยคงต้องทำงานร่วมกันทั้งระหว่างศุลกากรกับสรรพากรนะครับแต่ก็อยู่ใต้กระทรวงการคลังทั้งคู่ครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เรื่องมาตรฐานสินค้าไม่ว่าจะเป็นอย.ไม่ว่าจะเป็นมอก.มีตัวแทนจากกระทรวงอุตสาหกรรม มีตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขมาร่วม รับฟังปัญหาด้วยไหมครับ
เมื่อวานมีครับเมื่อวานเราเชิญกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับท่านรองปลัดกระทรวงก็กรุณามาเองแล้วก็มีหน่วยงานอยู่ภายใต้กำกับก็คือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า เอ็ดด้า นะครับซึ่งเอ็ดด้า
ครับ
ก็มีบทบาทโดยตรงเราก็ เอ่อเสนอประเด็นนี้ไปเอ็ดด้าก็รับไปนะครับจริงๆหลายเรื่องที่ภาคเอกชนช่วยคิดมาดีมากๆนะครับเช่นเป็นไปได้ไหมต่อไปแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งก็มีไม่กี่เจ้าที่เป็นรายใหญ่ที่ขายของคนไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สมมติถ้าคุณขายอาหารเสริมขายยาขายวิตามินเนี่ยคุณควรจะต้องทำมาตรการในเชิงบังคับให้แพลตฟอร์มบังคับผู้ขายให้กรอกเลขอย.ไปเลย
ครับ
แล้วแพลตฟอร์มเนี่ยก็ลิงก์กับหลังบ้านกับอย.เลยตรวจเลขที่จดแจ้งว่าเป็นเลขที่ถูกเปล่า
เอออันนี้ดีนะ
มันมันไม่ต้องเสียเวลา
อืม
อันนี้ดีนะ
เลยใช่ไหม recheck เลยอัตโนมัติ
อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ
เออ
อืม
อันนี้ต้องเรียนคุณดนัยนะภาคเอกชนช่วยคิดมาเลยนะครับว่าเนี่ย
อืม อืม
อ๋อ
ภาครัฐควรทำแล้วก็จะช่วยให้เกิดประโยชน์กับประชาชนประชาชนก็ปลอดภัยแล้วก็ภาครัฐก็ทำงานง่ายวันนี้
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีสองอย่างพวกอาหารเสริมหรือวิตามินเนี่ยไม่แสดงอย.แบบหนึ่ง
อันตรายด้วยอืม
กับอีกแบบหนึ่งคือเอาอย.คนอื่นมาใส่แทน
ครับ
ค่ะ
อย.ไม่ตรงนะครับถ้าเรา
ครับ
อืม
สามารถทำระบบอัตโนมัติตรวจเช็คได้ทันทีก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งผู้ขายที่ขายของดีและผู้ซื้อก็จะได้ของดีนะครับ
เออมันจะกรองได้โดยอัตโนมัติ
ครับ อันนี้มันทำง่ายนะอันนี้มันทำง่ายมากก็แค่ให้เจ้าของแพลตฟอร์มวางเป็นกฎกติกาใครจะเอาสินค้ามาขายผ่านแพลตฟอร์มของเขา
อืม กรอก
จะต้องกรอก
อย
ข้อมูล
อืม หรือบอก
หมายเลขทะเบียน อย มอก หรืออะไรก็แล้วแต่ และไอ้ข้อมูลที่กรอกเข้าไปนั้น ก็ไปลิงก์ก็ไปเชื่อมกับฐานข้อมูลของหน่วยงานราชการ
อืม
มันชนทีเดียวมันก็ออกมาเลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออถ้าไปก๊อปมามันก็รู้ทันทีเลย
ฮะ ถ้าทำอย่างนี้มันก็จบถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อยากทราบว่า
แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยต้องข้าราชการทำงานหนักขึ้นด้วยแล้วก็ประชาชนก็ได้ของปลอดภัยใช่ไหมครับ
อยากทราบว่าเอ่อเอิ่มกฎหมายที่เขาปฏิบัติกันในต่างประเทศ เช่นสหรัฐ เช่นญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะนะครับ เอ่อแพลตฟอร์มเขาถูกบังคับให้ต้องมีเงื่อนไขทำนองนี้ไหมครับ
แน่นอนแล้วก็ผม
บ้านเขาอะ
มีไหมฮะ มีไหมฮะอย่างอเมริกาอย่างสหรัฐมีไหมฮะ
ไปว่ามาตรการกำกับก็ค่อนข้างรุนแรงมาตรการกำกับก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ
โอ้ครับ
ก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องต้องต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ
ว่ากันที่จริงนะ เราก็ยกเอาเอ่อกฎกติกาของต่างประเทศมาบังคับใช้
สากล
มันก็จบไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษา
เขามีอยู่แล้ว
วันนี้ตัดสินวันนี้ตัดสินใจได้เลยถูกไหมฮะ
จริงครับจริงครับจริงหลายเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศเราประเทศแรกนะครับ
ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องเสียเวลา ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ประเทศเราประเทศแรกใช่ครับหรือหลายเรื่องก็เป็นภาคเอกชนเขาช่วยทำการบ้านมาให้เราแล้วนะครับ
เออ
เออ
ใช่
อันนี้จริงๆ มันไม่ต้องแก้กฎหมายอะไรด้วยใช่ไหม เราออกเป็นระเบียบของเราก็ฟังก์ชันได้ action ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับจริงๆเป็นอำนาจของสำนักงาน
ออกเป็นประกาศระเบียบอะของ
ต้องให้ต้องให้เจ้าของ
การธุรกรรม
อืม
แพลตฟอร์มต่างประเทศเขาเล่นด้วย
เออ แต่เขาต้อง act ต้องยอมรับกับเราด้วย ใช่อืม
อืมอืมอืมโอเคอันนอกเหนือจากนี้เนี่ยทางเอกชนเขาเสนออะไรบ้างครับเนี่ย
เรื่องภาษีมีเสนออะไรยังไงไหมคะ
เขาเสนอแล้วเสนอ
อืม
จริงๆภาคเอกชนทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับเช่นเออเขายกตัวอย่างมาเลยเช่นในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยพอเขาเจอผลกระทบของไอ้เรื่องสินค้าจากต่างชาติทะลักเข้าไปขายเนี่ยแล้วทำกระทบผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องปรับลดอัตราใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อย่างของเราไอ้ที่เรทเดียวกันกับเราพันห้าเนี่ยวันนี้อินโด
ครับ
น่าสนใจนะครับเขาลดไปเหลือหนึ่งร้อย
เออ
ครับ
นี่ไงอืม
อืม
หมายความว่าเขาเนี่ยก็เห็นผลกระทบและเขาก็ต้องลดอัตรานี้ให้มันทัน
โอเค
ทางการเพื่อปกป้องผู้ประกอบการใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
ในประเทศของตัวเองใช่ค่ะก็ต้องปรับให้เหมาะสมอ่ะเห็นด้วยเดี๋ยวเรารอดูกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะ
โอเค
action อย่างไรนะคะจากการมาธิการชุดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องฝากนายกมลรัตน์นะครับก็ขอบคุณมากว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่
ครับ โอเค
ค่ะ
กระทบพี่น้องผู้ประกอบการจริง
โอเค โอเค โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลสสบัญชีรายชื่อจากก้าวไกล
อ่ะ